อ๋อเป็นนายหญิงอ๋อค่ะ รอผลทุเรียนออกมาลูกแรกถึงจะยอมแต่ง โฮ้ยน้องนานไป
ที่ดินกว่า500 ไร่ของคุณเคนเตรียมเป็นของคุณหรือเปล่า
โอ๊ย ว้าย เซ็น <laughs> เซ็นเอายกให้
เออเห็น
หนูไปตอนที่เมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วค่ะ ตอนที่ยังไม่ได้ลงต้นค่ะ ก็ไปดูว่าอ๋อขุดหลุมเป็นยังไงอาคารเป็นยังไงไปดูพื้นที่แต่ว่ายังไม่ได้เห็นตอนที่ลงต้นเปล่าค่ะไปตามอยากเห็นว่ามีอะไรคืบหน้าไหมเราไปเที่ยวเขาไปทำงาน อ๋อ <laughs> เพียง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 
เขาเป็นในหัวแล้วเอสเธอร์เป็นอะไร
มันต้องเป็นอะไรคะ
เออคุณต้าเขาเรียกว่าอะไร
นายหญิงเหรอคะอ๋อเป็นนายหญิงอ๋อค่ะ
เออ
แต่เคยแซวเขาบอกว่าจะแต่งเมื่อไหร่รอผลทุเรียนออกมาลูกแรกถึงจะยอมแต่ง
ไม่นานบอกเลยว่าไม่นาน
4 ปี
ก็ไม่นานไงเออ
เอาไม่นานโอเคค่ะได้ หนูว่าไว้หนูขอเขาลูกทุเรียนลูกแรกมาปุ๊บตอบตกลงเลย
เอางั้นเลยเหรอ
ใช่
เอ้ย
เอาจริงหนูเคยบอกพี่ เนี่ยจะแต่งก็ต่อเมื่อลูกทุเรียนออกผลแรกให้หนูได้ดูว่าเป็นลูกแล้วหนูถึงตอบตกลง
โอ้ ผ่าออกมาเป็นแหวนเหรอ
ใส่ปุ๋ยเร่งโต
โอ้
จริงๆ ถ้าตอนนี้ยังไม่พร้อมค่ะยังไม่พร้อมคือแซวเขาว่าแบบอ่ะอีก4 ปีละกันตอนนั้นเขาก็แซวเขาก็บอกเฮ้ยน้องนานไป2 ปีก็พออย่างนี้ ไปทีละปีแล้วกันนะคะ อาจจะด้วยอายุด้วยอะค่ะพี่เคนอายุเยอะกว่าเอสด้วยก็เลยแบบน่าจะช่วงอายุเขา